Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus กาแฟอาราบัส เอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ชนิดน้ำและชนิดผง
มาแล้วคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ เกมต่อจากนี้ไปนะครับขอบอกเลยนะครับใช้สมองกันอย่างเต็มที่ต้อง alert ต้อง alert ต้อง alert เพราะฉะนั้นเกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟอาราบัสเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ในเกมตอบมาเป็นตับ มาถึงเกมนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็คงจะรู้สึกว่ามันต้องใช้ความจำกันมหาศาลแต่เกมนี้มันจะไม่ง่ายเหมือนจำเนื้อเพลง
ครับ
มันจะเป็นอยู่ในพยัญชนะเดียวกันทำให้รู้สึกตื่นเต้นเร้าใจเพราะฉะนั้นผมจะทำให้พวกคุณสดชื่นกระปี้กระเป๋ากันก่อนเลยนะครับเอาของดีมาแนะนำอ้าวออกมาแจกเขาหน่อยสิจ้า
โอ้โห อะไรขนาดนั้นน่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมแนะนำนะครับพวกคุณควรจะต้องดื่มกันนะครับทุกคนที่อยู่ในมือผมนี้คือกาแฟอาราบัสเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้อร่อยเข้มสดชื่นเป็นรสชาติใหม่สุดพรีเมียมของเขาผสมผสานระหว่างความเข้มของเอสเปรสโซ่และความหอมสดชื่นของน้ำมะพร้าวแท้หอมอร่อยลงตัวสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ Dutch Mill Delivery
ว้าว
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับสั่งได้2ช่องทางตามนี้ครับ
อุ้ย
ขึ้นอีกแล้วฮะ
ทุกคนกระปี้กระเป๋ากันแล้วนะครับเรามาแข่งขันกันต่อเลยนะครับทีมนี้จะได้เล่นก่อนเพราะนี่คือตอบมาเป็นตอบ เพราะตะกี้คุณชนะเกมสุดท้ายไปเพราะฉะนั้นคุณได้เล่นก่อนใครเป็นคนใบ้
คือถ้าตาม ที่เคยทำงานกันมานะครับ
ครับ
พี่ป๊อปเนี่ย ไม่ควรอยู่ตรงนั้นเลยไม่ควรอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่ควรอยู่ตรงนี้เลย
ไม่คือจบรอบแรกก็ไปหมดแล้ว
จบหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะตัดปัญหาออกไปจากกองของเรา
ได้
ให้ป๊อปเป็นคนใบ้
ไม่ให้เขาออกไปเลย
อ๋อเล่นกันสามคนเหรอ
ทำบุญเพื่อวัดพระบาทน้ำพุ
ป๊อปใบ้ไหมป๊อปใบ้ดีกว่าไหม
ได้ดิผมสบาย
จะได้ไม่ต้องจำไง
เรื่องใบ้นี่คือนี่พี่ปริญญาโทบางเขน
อีกแล้วเหรอ
ตัวที่สองหลังจากอีเมโลดี้
ว้าว
ลงตัวนี้เลยลงตัวฮาเป็นตับเนี่ย
สุดยอด
ตอบเป็นตับ
ตอบเป็นตับตอบเป็นตับ
เอาเป็นว่าเขาเป็นคนใบ้ป๊อปเป็นคนใบ้ถ้าพร้อมเข้าประจำที่ครับมา พร้อม พวกคุณได้คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะปอปา
ได้เลย
พร้อม เริ่ม
ทำก่อสร้างป้อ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 ง พระเอกช่อง3โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย
มังกรเหรอ
ที่แหลงเยอะๆอยู่นั่นน่ะ
ปั้นจัน
ปั้นจันถูกต้องปั้นจันแล้ว
มีพระเครื่องจะต้องทำการ
ปั้นจันปลุกเสก
ปลุกเสกถูกต้อง
คล้ายๆพระเครื่องเลยแต่ว่าเป็นแบบเป็นด้านมืด แอ
อะไรมันคืออะไร
แขวนอย่างงี้
ปั้นจันปลุกเสกประหลัดขีก
ประหลัดขีกถูกต้องเร็วเร็วเร็ว
ลูกของพี่ต้นหอม
ปั้นจันปลุกเสกประหลัดขีกปกป้อง
เครื่องประหารหัวสุนัข
ปั้นจัน ปลุกเสกประหลัดขีกปกป้องเป่าบุญจิ้น
เก่งมาก
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับทุกคน
เขาเรียกว่าการทำอะไร
นี่การทำการ
ปั้นจันปลุกเสก
วันนี้เรามีเรื่อง
ปกป้องประวุ้นจิ้นประยุทธ์
โยนคำตอบมาก่อนดิคำตอบมาก่อนอะไรจะตอบว่า
ว่าแล้ว
วันนี้เรามีเรื่องที่จะมา
อ๋อโอเคปั้นจันปลุกเสกประหลัดขีกปกป้อง
อะไรวะอะไรวะ
สารไข่ฟงอ่ะ
ประวุ้นจิ้นประกาศ
ประกาศถูกต้อง
ตอบมาไปก่อนดิ
หยุดนี่คือการ
ปล้น ปั้นจันปลุกเสกประหลัดขิกปกป้อง ปะบุญจิ้น อะไรวะ ประกาศ อะไรนะ
หยุดนี่คือการ
ปล้น
โอเคไปอันไหน
ต้องใช้ผ้าอนามัย
ประจำเดือน
เอาต่อเลย
ปั้นจันปลุกเสกประหลัดขิก ปกป้องเป่าบุญจิ้น ประกาศ
หยุด
ปล้น
ปล้น
ประจำเดือน
โอเค เร็วเร็วเร็ว
พ่อของพ่อ
ปั้นจันปลุกเสกประหลัดขิกปกป้องประวุ้นจิ้นประกาศปล้น
นี่
อ๋อ ประจำเดือนประจำเดือนอะไรนะ ปู
โอเคเร็วเร็วเร็ว
ใช่สิ
ไม่ทันแล้ว
อะไรอ่ะ
ใช่สิ
ประชดเหรอ
ประชดใช่ ประชดนะครับเชื่อไหมเราเล่นเกมนี้มานานนะเป็นทีมแรกนะครับที่ไม่บอกคำตอบมาก่อนว่าใช่ คือเขามาถึงปุ๊บแทนที่จะแบบว่าประกาศอ๋อโอเค อันนี้ไล่ไล่ไล่ไอ้นี่มาอ๋อ ไล่ก่อนเลยแล้วมาจบที่ประยุทธ์ โอ้โหคุณทำได้ดีมากครับคุณได้ไปทั้งหมด9คำ9คำคูณ2เท่ากับ18บวกกับ28ตอนนี้นำไปก่อน46คะแนน มาแล้วครับสาวหน้าใสของเราสาวหน้าใสกังวลใจไหมพวกเขาทำได้ดีนะ
ใช่กังวลมากค่ะ
เราสื่อสารกันได้ป่ะ
หวังว่าจะได้ค่ะ
หัวหน้าทีม คุณจะทำยังไงเอายังไง
คนนี้ใบ้เก่งที่สุด
คนนี้ใบ้เก่งที่สุด
ใช่แล้วค่ะ
ใคร
ท่าทาง
อย่ากลเยอะเดี๋ยวตาย อย่ากลเยอะเดี๋ยวตาย
มิวสิกเหรอ
ใช่
มิวสิกเป็นคนใบ้ที่เหลืออยู่จำได้ดีมาก
ค่ะ
เราจำได้ดีเอาให้เต็มที่พวกหนูเนี่ยนะครับได้คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนอนหนู นอนหนูล้วนๆเข้าประจำที่ครับเชิญ มาดู เอาแบบนี้นะ โอเคขอให้โชคดีนอนหนู ใส่ให้สุดมิวสิกพร้อม เริ่ม
เวลามีเรื่องใหม่ในทุกๆวันเราต้องมานั่งพูด
นิว
ไม่ใช่ไม่ใช่นิวอาชีพ
นักข่าว
นักข่าว
เวลาไปหาเพื่อนเราต้องทำอะไรก่อน จะได้รู้เวลา
นัด นักข่าวนัด
นักข่าวนัด
เมื่อกี้เลย เรียกว่าอะไรดีอะ
นายก
ถูกต้อง
นักข่าวนัดนายก
เวลาซุบซิบ เธอคนนี้นะ
นินทานักข่าวนัดนายกนินทา
โอ้ยเฮ้ยเร็วมาก
เฮ้ยที่พูดงานเลือกตั้งของเราเมื่อคราวล่าสุดที่ติด
นันเน็กใช่นักข่าวนัดนายกนันเน็กฮะนักข่าวนัดนายก
นินทา
นินทานันเน็ก
ถูกต้อง
นักข่าวถูกต้อง
เวลาคบกันอ่ะแล้วเรารู้สึกชอบคนอื่นมากกว่า เรียกว่ายังไง
นอกใจ
นอกใจ
นักข่าวนัดนายกนินทานันเน็กนอกใจ
โอ้เอาเลยเว้ย
เมื่อกี้กาแฟมีส่วนผสมของ
มะพร้าวน้ำมะพร้าว
ถูกต้อง
นักข่าวนัดนายก
อ๋อจี้
จี้ไม่เหรอ
อ๋อจี้
จี้ไม่เหรอ
ของจีจี้ตอบ ตะกี้
ตอบอะไรมะพร้าวนักข่าวนัดนายก นินทา นาเน็ก
อะไรวะ
อ๋อคบคนอื่นอ่ะคบคนอื่น
นอกใจ น้ำมะพร้าว
ถูกต้อง
นั่งนักข่าวนัดนายกนินทานันเน็กนอกใจน้ำมะพร้าวนั่ง
เวลาที่คนอื่นไม่เข้าใจแล้วเราต้องพูดอะไร อาจารย์ต้องคอย
นัดแนะแนะนำ
แนะนำถูกต้องไป
นักข่าวนัดนัดเนาะ นายก
ใหม่เริ่มใหม่
นักข่าวนัดนายก นินทานันเน็กนอกใจ น้ำมะพร้าว
อะไรวะ
นั่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แนะนำ
แนะนำโอเคอันต่อไป
คุณครูสอน
หนังสือ
ไม่ใช่
นักเรียน เอาอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะนักข่าวนัดนายกนินทานานิก นินทาเอ้ยไปแล้วนอกใจ
เอาใหม่
นักข่าวนัดนายก นักข่าวนัดนายกนินทานานิก นอกใจ น้ำมะพร้าวนั่ง อะไรอ่ะ แนะนำ
แนะนำแล้วไง
นักเรียน
เวลานวดนะต้องนักข่าวนัดนายก
โอ้โห เก่งมากสมองใช้ได้เลยทีเดียวครับแม่ เขาพูดกันเร็วมาก
พูดเร็วมากครับ
พูดกันเร็วมากแล้วก็จำได้ดีมาก
เร็วจนข้ามเพื่อนเข้าไปคนหนึ่งเลยฮะเร็วจนข้ามเพื่อนเข้าไปคนหนึ่งเลยฮะ
ข้ามเพื่อนเข้าไปเลยเขาตื่นเต้นเร้าใจอยากจะแซงไงเขาไม่ต้องสนใจเพื่อนอยู่ข้างๆไม่ให้เล่นจะเล่นเอง นะคุณได้9เขาได้10 คำ10คูณ2แล้วก็20บวกกับ28ตอนนี้แซงคุณไป48ต่อ46ครับ
อะไรวะเนี่ย
ทีมนี้เป็นทีมผู้ชนะนะครับผมมีของรางวัลมามอบให้ด้วยนะครับเอาของรางวัลออกมา ผมให้หมดนี่เลยนะครับกาแฟอาราบัสเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้มอบให้กับทีมคุณทั้งหมดเลย
โอ้อะไรวะ
อะไรวะคุณอยากได้ใช่ไหม
อยากได้
ถ้าอยากได้เรามี gift set จากกาแฟอาราบัสเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวให้พวกคุณด้วยเหมือนกันออกมา อันนี้ก็ให้คุณเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เอาไปใส่รถพวกคุณไว้ก่อนเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะครับขอบคุณมาก พักกันสักครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดสินแล้วว่ารอบแจ็คพอตของเราทีมนี้หรือทีมนี้จะไปชิงเงิน 100,000 บาทเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
For Top Mabet Dub, it's really nice to watch because the celebrity really smart. They need to remember everything all the time. Sometimes it's hard for them, so they need to help each other, but they really work hard together and they make a really nice game. Finally, BNK48 won the game. Gang Mark!